สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แกงหน่อไม้ครับผม
ต้มจืด
ต้มจืดหน่อไม้ ใส่กระดูกหมู บ่มีจะเม็ดอันนั้นเนาะ เม็ดอีหยังวะ
แม่น
เม็ดสีแดงๆนั่นแหม
เฮ็ดหยังค่ะ
ที่เขาเจ้าใส่ต้มจืดแหม
ต้มหน่อไม้บ่ใส่ก็ได้
เอาบ่ใส่ก็ได้ครับผมนี่ ต้มจืดหน่อไม้หน่อไม้ที่แพ้ว่า ฝานแล้วต้ม เพิ่นต้ม กระดูกให้มันกลมกล่อมก่อนพี่น้อง ใส่ขนอไปก้อนหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ใส่เกลือนี่ละ
ส่ำนั้นล่ะ กระดูกกับกระดูกอีหลีเด้อพี่น้อง
เพราะ กระดูกเอาแต่น้ำซุปมัน
จ้ะ
สิทอดไข่กินกับ ต้มจืดกระดูกหมู
จ้า
ครับผมสิทอดไข่หอมๆแล้วก็น้ำพริกกะปิเนาะ
ตำแล้วบ่
ตำแล้วนี่
ติ
ครับผมเดี๋ยวจะไปกินข้าวนำกันครับ ตำน้ำพริกกะปิไว้ บักแข้งก็บ่มี ก็เลยใส่บักเขีย
อืม
เห็นบ่ เข้มข้นเข้มข้นเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเดี๋ยวทอดไข่เนาะพี่น้อง ทอดไข่กับต้มจืด กับน้ำพริกกะปิไว้เข้ากันขนาดแล้วไปกินข้าวนำกันครับ
เป็นหยังอีก
ทอดไข่เจียว2ใบ ไข่เจียวหอมๆจ้าทุกคนพี่ๆ เมนูง่ายๆ ครับต้นหอมไม่มี มีแต่ผักชี อาจารย์ไม่เห็น มีแต่ผักชี ก็เลยใส่แต่ผักชีครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆ
เล่นตรงนี้แหละ
เป็นอะไรที่อร่อยมาก เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะหนูจะมากินข้าว
หนูกินข้าวยังลูก
ยัง
อ้าวพูดดีๆแม่ตอนโพกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จะกินอีกคนเนาะ
ฮะ จะกินอีกเหรอ จ้ะกินก็กิน
ไปห้อง
อุ้ยเบบีติดอะไร อย่าแกะดิอย่าแกะ โอ้
ไข่
ไข่โอเค ไหน
พ่อกับผมเราพูดไทยพี่น้อง ไข่
ไข่ไข่ ไข่เดียวกับเช้า
ป้าดู ป้านา
อ่ะอ่ะ
ดู
ไปกินข้าวกับแม่
ป้านาดูนี่
ดูอะไร อู้หูเล่นมายากล
เดี๋ยวหนูจะมายากลอะไรให้ดู
จ้า
แล้วก็ ป้าแล้วก็ชิป มีหลายสีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมายากลอะไรให้ดู
หาย
จะเป็นคือพอ
หายยัง
เห็นไหม
โว้ เก่งมากไปกินข้าว
อ่ะอันนี้เดี๋ยวไปนั่งกิน
ไม่กินเลย
ไม่กินหรอก
เนี่ย
แล้ว เดี๋ยวนายกุลอะไรให้ดูป้านานา ป้านานาเดี๋ยวมายากลอะไรให้ดูนะ
จ้า
เดี๋ยวมายากลอะไรให้ดู
มายากลอะไรให้ดู อมมะละกุกุยมะละกุกุยมะละกุกุยเที่ยง
มา มากินข้าว มา
อุ้ย ไป
ไป
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เนี่ยเราไปวิ่งตามเขาเลย
ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาค่ะ
มาพี่น้องไข่เจียว เอ้า เสียงมันคือเข่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อันไม่เห็นไหมพี่น้อง
ว้าย พ่อดู
สวัสดีคร
พ่อั
บพี่น้องมา
เออเอออืม
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
พ่อจ๋า พ่อ ดู
จ้าจ้า
พ่อพ่อพ่อทำได้เหมือนหนูไหม
ทำได้ทำได้ ต้ม
พ่อวิ่งแบบนี้เราก็ขึ้นไปเลยนะ
จืดต้มจืด
พ่อจ๋า
จ้า
วิ่งแล้ว แล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว
ผมได้กิน
เลย
ลูกก็อยากถามพอ
พ่อพ่อพ่อดู
เจียวกับพี่พี่น้อง ตำเอง บ่มีบักแข้ง ก็หน่อยก็ใส่บักเขียเปาะหน่อย ครับ
พ่อจ๋า แกะออกไหม แสบอ่ะ
แซ่บก็แจ่ว
วางไว้หมอนวางไว้ตรงหมอน
ครับ
โอ้ย ทำอะไร
พี่น้องเห็นข่อยบ่ บ่เห็นกันเด้ ไข่เจียวไข่เจียว
อืมอืม
ไข่เจียว
อืม
ทอดกรอบๆนิ่มๆ ฝนก็สิมา ครับ
กินข้าวยามมื้อแลง6 โมงแลงกินข้าวแล้วพี่น้อง กินตะเวนบ้านอยู่นอก เดี๋ยวไฟดับ
ว่าไม่กินกับพริกเป๊ะครับ
มีหน่อยครับ
ครับผม
โอ้ย ฮิฮิ มุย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 คือ เด็กพี่กิน มีไอ้แพ้
จ้า
อีอะไรอีหูนน
กระดูกเล่งเนี่ยพี่น้อง
ลูกเล่นน้อง
เวลาหิวนมก็มาเปิดกินดิล่ะ กินนมแม่บ่
ครับ
เป็นหยัง
เข้ม
เป็นอีหยังที่แซ่บมากพี่น้อง
เมียแพ้ เสียงจับแจ๊บด้วย พ่อ เสียงจับแจ๊บ
จ้า เสียงจับจับก็ว่าเป็นหยังดอกลูก
พ่อ กินข้าวแจ๊บแจ๊บมันจะกลายเป็นงูเหรอ
สอนจะลูก ลูกมาสอนขึ้น
อ๋ออ้าย เฮ้ยไว้ใจ
ทุกอย่างที่เขาสอนแกจะจำ
ตักตรงแต่ตักตรงแต่ ไปยังหน่อย ไปยังหน่อย
ครับ
อีหลาอยากเล่นไฟ พ่อยายหน่อยอยากเล่นไฟ
เล่นไฟหยัง
เล่นไฟ แต่ไม่มี
เล่นบ่ได้ลูก
ไม่ใช่ค่ะ ห้ามพูดสูงพูดเบาลบ Orange.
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 ถูกต้องสำเนียงต้องพูดชัดๆ
Strawberry.
อ๋อ strawberry
Kiwi.
กีวี
Pineapple.
Pineapple.
Rose apple.
สำเนียงต้องให้ได้ลูก
พ่อ
ถึงหน้าตา
แม่ครู
ถึงหน้าตาเราไม่ได้
พ่อ
ฮะ
ฟังก่อน
จ้ะ
แม่ครูพาหนูพูดภาษาอังกฤษ ผลไม้
จ้า
อยู่โรงเรียน
จ้าจ้า
Orange.
ว้าวสำเนียงนะ เป๊ะเลย Orange.
Durian.
ฮะ
ทุเรียนโอเค
อะไรนะ
Durian Durian สตรอเบอรี่ กีวี
เว้าไปโลดลูกบ่ต้องไปอาย ยิ่งหนู หัดพูดเท่าไหร่หนูยิ่งจะเก่ง ฝรั่งมาเข้าไปทักทายเลย Hello
กีวี
หน้าตาเราไม่สำคัญ บางคนน่ะย่านจะเขาว่าชอบเยอะ
แล้วลงไปปลาฉลาม วันใหม่บอกมันว่ามันมีปลาฉลามอยู่ในนั้น
ก็คือฝรั่งเว้าภาษาบ้านเฮา
แม่
เขาก็เว้าบ่ชัด
ลงไปในทะเลทำไมนั้นในตรงนั้น
ฝรั่งเว้าบ้านเฮา
มันมีจระเข้
บ่ชัดว่าน่ารักเด้
แม่
โอ้เว้าเก่ง
แม่
บ่แม่นภาษาบ้านเฮา
ลงไปไม่ได้มัน
เฮาเว้าเฮาบ่ต้อง
มันเป็นสัตว์จระเข้
เข้าไปบอกกับฝรั่ง
พ่อ
กลัวพูดไม่ได้
พ่อ
อืม
อย่าลงไป
อย่าเสียงดังเวลาพ่อกับแม่คุยกันห้ามพูดแทรก ต้องให้พ่อกับแม่พูดจบก่อนแล้วหนูค่อยพูด
แม่
เราด้อยค่าเราเอง
แม่แม่
อ่า
แม่อย่าลงไปนะปลาฉลามมา
เราอย่าด้อยค่าเรา
แม่อย่าลงไป
อย่าดูถูกตัวเรา
ปลาฉลามอยู่ในนี้
ก็เหมือนกับ
ปลาฉลามไปแล้ว
มีลุงคนหนึ่ง
แม่ แม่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 
แก ไปธนาคาร
แม่ แม่
ใส่เสื้อแต่งรองเท้าแตะธรรมดา
แม่แพร ไปฉลามมากันแล้ว
ใส่เสื้อขาดขาด
กลัวไหม
กลัว
ไม่กลัวเหรอ
ทำงานรับจ้างไม่ใช่รับจ้างนะ ขายถ่าน ขายถ่านถุงละ20อ่ะ
เอาเขาอีกป่ะ
แกไปธนาคาร แกมีธุระต้องใช้เงินมั้ง
เอาเขาป่ะ
ฮะก็เอาดิแม่ แกมีธุระใช้เงิน แกก็ไปธนาคาร ตั้งแต่รปภนะ ตั้งแต่รปภที่ยืนเฝ้าหน้าธนาคาร ถ้าคนแต่งตัวดีเนี่ยเปิดประตูให้สวัสดีครับเชิญเลยครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ แนะนำกดหมายเลขได้เลยครับ เห็นลุงที่ขายถ่าน แทบจะไม่เปิดประตูให้ครับ
กดเลขได้ไหมคะ
คนเราอย่ามองกันที่ภายนอก ลุง
กดเลขได้ไหมคะ
เดินไป
กดเลขได้ไหมคะ
แม่บอกว่าไงคะ แม่บอกว่าไงคะ
กดเลขได้ไหม
ได้
ลุงเดินไป <laughs> ก็เลย
หมายเลข63
พนักงานก็ไม่อยากคุยด้วยเนาะ เห็นเราแต่งตัว
ว้าว ได้ 13ไม่รู้ได้เยอะมาก
ไม่ดี
ได้แพง
ไปเบิกเงิน
ดูนะ
<coughs> เบิกเงิน500,000โอ้โห มองคนที่นั่งรอมองทั้งแถบเลยโอ้โห ลุง ขายถ่านมีตังค์ตั้ง500,000เงินบ่
ฝากไว้ติ
อย่าดูถูกคนที่ภายนอกอย่าดูถูกคนที่
ดูนะทุกคน
การแต่งตัว
ไปเลยนะดูนะทุกคน ทุกคนดูนะ
คนแต่งตัวดีเป็นหนี้ก็มี
หมู่ผมก็คือกัน
มองไม่เห็นอะไรเลยกินตับนะ
มันว่า ไปธนาคารเนี่ย
ฉันอยากกินตับแล้ว ไม่
ไม่มีใครมอง
กินตีนหรอคร
กูเลยัว่าท่าน
บ อ้าว จบเลย
ทำไมล่ะวะท่าน เขาว่ากูไม่มีเงินมั่งวะท่าน พนักงานก็พนักงาน reception อะไรเขาก็ไม่มองกูเลย
แม่ พาหนูไปดู
เจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารน่ะเขาไม่มองกูเลยว่าท่าน
ทีมา
แล้วมึง ไปทำไมกูก็ไปเบิกตังค์นี่แหละว่าท่านกูโมโหกูเบิกเลย2 ล้านว่าท่านกะปิดบัญชีเลยว่าท่าน อ่ะ กูมึงเบิกตั้ง2 ล้านเลยเหรอวะท่าน ปั๊บเบิกเสร็จ
เธอจะบอกผ้าห่มหนูทำไม
กลับออกมาจากธนาคาร เมียด่าเว้ยเมียด่าชิบหายเลยไปกับเมีย
อืม เป็นยังไงคะล่ะ
<laughs> เบิกเงินแล้ว
เบิกเบิด เบิกเบิด
เออ
ปิดบัญชีเลย เมียได้ด่า
เงินมี 2,000 โมโหเขาเขียนเลขศูนย์ไปอีก3ตัว เอา
ได้บ่
เงินมี 2,000
ได้บ่เนี่ย
สิได้หยังก็เบิกแค่ได้ 2,000 หนึ่งตัว
<laughs>
เมียก็ด่าตัวมึงเป็นบ้าเหรอมึงเบิกตั้ง2 ล้านมาสั่น กูโมโหกูเพิ่มเลขศูนย์แม่งเลย3ตัวมาสั่น ฮะ
อืม
กระถือด้วย เงินมัน 2,000 มั้งวะหน่วย10ร้อยพันหมื่น
อืม
แสนล้าน
อืม
6ตัวพอดี โมโหเสร็จแล้ว ใส่เลขศูนย์ไป3ตัว
เจ้าเอาเข้าอยู่วะ
เจ้าหน้าที่ธนาคารถึงเนี่ย แลนวุ่นเลย เงินคุณไม่พอนะคะมาท่าน มึงจะจังมาท่านเมียด่าให้เนี่ย หามันเงินมี 2,000 ไปเบิกตั้ง2 ล้านมาท่าน
<laughs> เอาว่าเขา
วะ
หน่อยหนึ่ง
เยอะหลายป่ะ
หน่อยหนึ่ง นะ พอ
เอามา
พาลูกเข้าบ้าน กินก้อนยาม
ไปพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวค่อยปิดให้
ตอนหมูกับตอนใหญ่โพด บ่สับ
ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า